สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ อัญชัน ทานให้ได้หนึ่งดอกทุกวัน ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้ ป้องกันหลอดเลือดสมองตีบ อัญชันมีสรรพคุณที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะมีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งมีหน้าที่ไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้น เช่นไปเลี้ยงบริเวณรากผม ซึ่งช่วยทำให้ผมโด่งดำ เงางาม หรือไปเลี้ยงบริเวณดวงตา จึงช่วยบำรุงสายตาไปด้วยในตัว หรือไปเลี้ยงบริเวณปลายนิ้วมือ ซึ่งก็จะช่วยแก้อาการเหน็บชาได้ด้วย และที่สำคัญนั้น สารนี้ยังมีความโดดเด่นที่ใครๆหลายคนยังไม่ทราบ นั่นก็คือช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดอุดตันได้ และการกินดอกอัญชันวันละหนึ่งดอกทุกวัน จะช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดสมองตีบได้อีกด้วยค่ะ เนื่องจากดอกอัญชันนั้นมีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือด สำหรับผู้มีเลือดจาง ห้ามรับประทานดอกอัญชันเด็ดขาดนะคะ หรืออาหารเครื่องดื่มที่ย้อมสีด้วยอัญชัน ก็ไม่ควรรับประทานบ่อยๆ สรรพคุณของอัญชัน ข้อที่หนึ่ง น้ำอัญชัน มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ข้อที่สอง เครื่องดื่มน้ำอัญชัน ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย และเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกาย ข้อที่สาม มีส่วนช่วยในการชะลอวัย และริ้วรอยแห่งวัย ประโยชน์ของดอกอัญชัน มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ข้อที่สี่ เพิ่มการไหลเวียนเลือด ดอกอัญชันมีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือด ข้อที่ห้า ช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดสมองตีบ ข้อที่หก ช่วยรักษาอาการผมร่วง ข้อที่เจ็ด ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดเส้นเลือดอุดตัน ข้อที่แปด ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ข้อที่เก้า ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ข้อที่สิบ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ข้อที่สิบเอ็ด อัญชันมีคุณสมบัติในการช่วยล้างสารพิษและของเสียออกจากร่างกาย ข้อที่สิบสอง ช่วยบำรุงสายตา แก้อาการตาฟาง ตาแฉะ น้ำคั้นจากดอกสดและใบสด ข้อที่สิบสาม ช่วยป้องกันโรคต้อกระจก ต้อหิน ตาเสื่อมจากโรคเบาหวาน ข้อที่สิบสี่ ช่วยเพิ่มความสามารถในการมองเห็นให้ดียิ่งขึ้น ข้อที่สิบห้า ช่วยป้องกันและแก้อาการเหน็บชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ